เรื่องของเรื่องที่หลังบ้านนี่ที่ตรงนี้แม่ข่อยสิยกให้ข่อยอยู่แล้ว ซึ่งซึ่งถ้าเฮาอยู่นำกันจังไดมันก็เป็นของของข่อยของบีอยู่แล้วแม่นถูกต้องบ่พี่น้อง มันบ่เป็นของไผมีลูกมีเต้าก็เป็นของลูก แต่ว่าข่อยก็เลยว่าจะเป็นนางปึกเนาะทั้งที่มันสิเป็นของเจ้าของอยู่แล้วแต่นางนางสิซื้อเอา เธอสิซื้อเฮ็ดหยังจังไดมันก็เป็นของเฮาอยู่แล้วบ่ ฉันสิซื้อ
เอาง่ายๆว่าทำไมถึงต้องซื้อ
คือ เถียงซื้อ ทั้งที่สิเป็นของของเฮาอยู่แล้ว สมมุติเธอเกิดว่าอยู่นำกันเออโอเคจดทะเบียนสมรสมันก็เป็น นำกันอยู่แล้วพี่น้องแต่ว่านางบ่เอา เพิ่นบ่เอา เออก็โอเคก็ดี แม่ข่อยสิได้มีเงิน นางก็สิได้เอาเงินเนี่ยไปเงินก่อนไปจ่ายแม่ข่อย อืม
เป็นอย่างคืออยากซื้อดิ ซื้อแล้วอยู่ดอนกับอยู่ดอนก็ซื้อแล้วอยู่ดอนก็มีนิดหน่อย พอได้สั่ง ตั้งหนูอยู่อยู่แต่ว่า ซื้อว่าอะไรซื้ออยากให้ให้เห็นความภาคภูมิใจของเรา ความภาคภูมิใจของเราคือเขาอยากแสดงเห็นว่าเขาเห็นใดหมายถึงว่าความดีความดีว่าเขาสิไป คือพี่น้องอยากบอกว่าอยากแสดงตัวตนไหมว่าเราทำได้นะเป็นความภาคภูมิใจของเรานะก่อนที่ก่อนที่เราจะแต่งงานกันก่อนที่เราจะอะไรอายุสามสิบอ่ะก่อนที่ผมอายุสามสิบเนี่ย ผมจะแสดงให้ไปถึงอายุสามสิบว่าผมทำได้ เพื่อความสบายใจครับแล้วก็ สบายใจไม่เท่าไหร่แต่ว่า อยากเป็นความภาคภูมิใจสิ่งที่เราทำได้ครับผมสิ่งที่เราเห็นได้นี่อันนี้คือความภูมิใจของเรา ของเราก็คือของเราอันนั้นของเพื่อนคือของเพื่อนแม้นอนาคตของกันอันนี้ของฉันฉันทำมาได้สิแม่ฉันเรื่องความนำทางแน่ของฉันฉันเฮ็ดได้ อืม แม้ฉันตายไปกับเป็นของฉันเฮ็ดมากสิแม่ฉันเป็นคนสื่อแม่ เหนื่อยบ่ เหนื่อยบ่
เดือนหนึงก็บ่หาเงินได้
พยายามแสดงพยายามสร้างตัวตนแม่สร้างตัวเองเนี่ย ช่วงห้าสามสิบเนี่ยอาจจะแซงเพื่อนก็ได้ให้เพื่อนเห็นว่าโอ้นี่ฉันทำได้แล้วเห็นไหมฉันทำให้ฉันฉันนั้นเธอเห็นได้แล้วมันเป็นอย่างนี้สิ
อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝั่ง ยังไม่จบนะดราม่าเรื่องที่ดินน่ะกูก็ตามอยู่ แต่ก็คือคลิปเนี้ยเป็นคลิปย้อนไป ตอนที่เขาพูดคุยกันเรื่องที่ดินผืนนี้แหละที่ดินที่เขาซื้อขายกันหรืออะไรต่างๆนานา อันเนี้ย เท่าที่ฟังและเท่าที่ตามฟังดราม่าเรื่องนี้ฟังที่แพรวพราวเขาออกมาไลฟ์หรือออกมาพูดเรื่องนี้ประเด็นเรื่องที่ดินที่เป็นมรดกเนี่ยแอปนี้มันขาวอะกูจริงๆกูดำโทษ ขาวจริงแอปเนี้ย คือเรื่องที่ดินเนี่ย เข้าใจไหม คือตามความเข้าใจที่ฉันน่ะไปฟังคลิปของแพรวแพรวพราว ที่เขาออกมาไลฟ์สดและชี้แจงเรื่องนี้แต่แพรวพราวอาจจะไม่ใช่นักพูด อาจจะไม่เป๊ะเป๊ะในการสื่อสารแต่ถ้าฟังและจับเนื้อหาดีๆเนี่ย สรุปสรุปประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะถ้าไม่ใช่ก็ ก็มาแย้งมาให้ข้อมูลเพิ่มก็ได้เนาะเราพูดแบบเป็นกลางนะ แต่จะว่ากูเป็นกลางก็คงไม่ใช่หรอกกูก็กูบอกบอกตรงนะที่กูพูดเนี่ยไม่ใช่เป็นตัวแทนของแพรวพราวนะไม่ใช่นะ บอกตรงๆเลยที่กูพูดพูดอยู่ตอนเนี้ย เป็นตัวแทนของ เอฟ ซี แพรวพราวก็ได้ก็แล้วกันเนาะเพราะว่ารู้สึกว่าไอ้ทัวร์เนี่ยทัวร์แมงหวี่แมงวันของฝั่งผู้ใหญ่เนี่ยมันเยอะกว่ากูก็เชียร์ข้างที่น้อยกว่ากันแล้วกันเนาะเพราะพวกมึงมันเก่งเหลือเกินแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยเก่งในด้านการทัวร์ลงฝั่ง ฝั่งเอ่อ เอฟ ซี ของแพรวพราวเขาเอาเป็นว่ากูยืนอยู่ ฝั่ง เอฟ ซี ของแพรวพราวก็แล้วกัน เรื่องที่ดินเนี่ย แพรวพราวเขาออกมาไลฟ์แล้วก็มาชี้แจงน่ะมันเป็นประมาณนี้เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนเปลี่ยนมุมไปมุมมานี่มันไกลเอออันนี้ใกล้หน่อยสะดวกหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวแดดมันส่องเปี้ยงเลยตอนนี้มัน จะทุ่มหนึ่งละ ถ้าทุกคนฟังแล้วก็จับใจความดีๆเพราะว่าประมาณว่าแพรวพราวเขาออกมาไลฟ์สด ประมาณนี้นะคือเขาบอกว่า เขาโอนให้ เขาโอนให้ เพราะว่าเขามีปัญหาเกี่ยวกับ เครือญาติหรืออะไรสักอย่างเขาก็เลยโอนเป็นชื่อผัวเขาแต่เวลาเขาออกมาไลฟ์เนี่ย มึงเข้าใจไหมหน้ากล้องกับหลังกล้องเนี่ยคุยกันอีกแบบหนึ่งทีเนี้ยแพรวพราวเขาก็เลยออกมาท้าสาบทสาบานสตอรี่เรื่องนี้นะว่าเนี่ยผู้ใหญ่บ้านน่ะกล้าสาบานไหมว่าซื้อจริง ไม่ได้แค่เอาชื่อแขวน เอาละ เบื่อมากลมมันมาแกเอ้ยเนี่ยแกเห็นไหมฉันนั่งเนี่ยหน้าต่างลมฟุยฟุยอยู่ตอนเนี้ยฉันเปิดหน้าต่างมารับลมแล้วก็คุยไปด้วยนี่เห็นไหมกล้องฉันก็ล้มยังไม่มีขาตั้ง คือเข้าใจไหม คือตอนนั้นน่ะในในคลิปเนี้ยใช่แพรวพราวเขาบอกเนี่ยผู้ใหญ่บ้านน่ะควักเงินซื้อนะเนี่ยที่ของแม่ฉันน่ะ เออนางก็ซื้อนะซื้อราคาห้าล้านนะบลาบลาบลานั่นนู่นนี่นั่นคือตอนนั้น ฉันฉันเข้าใจนะ ฉันเข้าใจนะ ฉันเชื่อว่าแพรวพราวคงไม่ออกมาโกหกเรื่องนี้หรอกก็คงจะมีการ เออเอาหน้าเอาตาให้ผัวหนึ่งเอาหน้าเอาตาให้ผัวสองสร้างคอนเทนต์ คือรู้กันหลังบ้านแต่หน้าบ้านพูดเพื่อให้เครดิตว่าเนี่ยผัวฉันซื้อเพราะตอนนั้นรักกันหวานแหววไงเนี่ยแดดออกแล้ว สายกล้องมาทางนี้ก่อนหนีแดด สว่างเกินโทษทีนะสลับสลับแต่เรื่องแดดเนี่ยแกยังปวดหัวกับฉันนะ คือถ้าฉันเข้าใจผิดก็รอให้ฝั่งแพรวพราวเขาชี้แจงอีกรอบก็ได้เนาะคือคนเราน่ะนะ ไม่รู้สินะชั่วโมงเนี้ยฉันเชื่อคำพูดของฝ่ายหญิงนะเพราะว่าฝ่ายชายเนี่ย ก็พูดไปเรื่อยเรื่อยเหมือนกันพูดไปเรื่อยหลายเรื่องเหมือนกันถ้ามีการซื้อขายจริงมันก็ต้องมีการโอนแดดมาแล้วโทษทีทุกคนวุ่นวะวุ่นวายกับแดดคือเข้าใจนะคนที่ทำคอนเทนต์หรือว่าเป็นผัวเมียที่ว่า อยู่กับโลกออนไลน์ตลอดแล้วทุกอย่างเป็นคอนเทนต์น่ะเรื่องบางเรื่องอ่ะหน้ากล้องก็จะพูดกันอีกแบบคุยกันอีกแบบหลังกล้องก็จะต้องคุยกันอีกแบบเพราะว่าตอนนั้นน่ะแพรวพราวก็แบบถือหางผัวฉ่ำเพราะว่ารักผัวเด็กน้อยคนนี้ไง ก็คงอยากจะสร้างสร้างเอาหน้าเอาตาให้ผัวก็เลยบอกว่าเนี่ยผัวฉันซื้อแต่ในความเป็นจริงไม่ได้ซื้อหรือยังไงก็แล้วแต่ไปฟังความคิดเห็นของแพรวพราวก่อนที่เราจะไปตัดสินแล้วก็ให้ทุกคนน่ะ ตัดสิน ใช้วิจารณญาณจากการรับฟังทั้งสองด้านไม่งั้นเราเป็นคนนอกเราไม่รู้หรอกแต่เอาเป็นว่าฟังทั้งสองด้านกันแล้วกันเนาะไปฟังแพรวพราว
คุณมาเลย ขออย่างเดียวมาจุดธูปหนึ่งดอกลงตรงพื้นพื้นแผ่นดินนั้น ว่าคุณซื้อจากฉันจริง แล้ว คุณชี้มือสั่งได้เลยว่า เธอออกไป เธอออกไป ทีมงานเธอหอบข้าวหอบของออกไป ฉันจะยอม ออกจากพื้นที่ตรงนั้นโดยที่ไม่โต้เถียงอะไรกับคุณเลย เรื่องที่ดินถ้าคนไปย้อนไทม์ไลน์เนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องป้า ข้างบ้าน ที่ตรงบ้านแล้วก็ตรงหอพัก ตรงหลังกำแพงมันจะมีหอพักส่วนหนึ่งและมันยาวไปข้างหลัง มีผืนผืนนั้นประมาณเจ็ดไร่กว่า แฟนคลับฟังทั้งผัวบอกว่าคอยต้องโอนเป็นชื่อผู้อื่นก่อนซึ่งการที่จะโอนเป็นชื่อผู้อื่นนี่ มันต้องบ่แม่นญาติพี่น้องนี่เครือญาติ มันต้องเป็นชื่อผู้อื่น แล้วทำเขาเรียกว่าทำเอกสารให้เสมือนขายให้ผู้อื่นไปแล้ว คอยด้วยความสัตย์ซื่อของข่อยข่อยก็เลยโอนเป็นชื่อผัวณตอนนั้น สาธุถ้าคุณคิดว่าคุณทำถูกต้อง คุณพูดเต็มปากเลยทั้งแม่คุณทั้งคุณพูดว่าซื้อที่ดินจากฉันสาธุ บรรพบุรุษปู่ย่าตายาย เป็นพยานให้หนูด้วย ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณซื้อที่ดินผืนนั้นจากฉันจริงและมีการจ่ายเงินฉันจริง อ่าคุณจะบอกว่า คุณจ่ายสลิปโอนอ๋อคุณจะบอกว่าคุณจ่ายเงินสด อ่ะอันนี้มันไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณมั่นใจคุณมาหาฉันเรานัดเจอกันที่ยโส ฉันขออย่างเดียวเลย คุณจุดธูปหนึ่งดอก ลงตรงหน้าบ้าน ให้คุณสาบานไปพร้อมกับฉันว่าที่ดินผืนนี้ คุณเอาเงินซื้อฉัน โดยชอบ แล้วคุณ พูดได้เลย ว่าคุณจะไม่ยอมให้ฉันอยู่ในที่ผืนแผ่นดินนั้น แล้วฉันจะยินยอมออกมาโดยที่จะไม่พูดอะไรเลย แล้วข่อยสิให้ลูกน้องอยู่หอพักข่อยนี่ทั้งเบิดนี่ขนย้ายของออกจากหม้องหั้นเบิด โดยที่ฉันจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวและจะไม่กลับไปเหยียบพื้นที่แผ่น ดินผืนนั้น ซึ่งเป็นที่มรดกของแม่ของยาย ฉันจะรอเธอนะ ฉันจะรอ
ทุกคนคิดเห็นยังไงเรื่องเนี้ย สรุปแล้วตอนนั้น